สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมโค้ชเชน 4T ครับวันนี้นะครับลงมาเยี่ยมพี่น้องเกษตรกรครับที่ภาคใต้ครับให้นะครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับบ่าวครับบ่าวเป็นคน อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับแต่ทำสวนปาล์มอยู่ที่อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุงครับ
วันนี้นะครับให้พี่บ่าวนะครับ ปลูกปาล์มเนี่ย กี่ไร่ครับ
ทั้งหมด 13 ไร่ครับประมาณ 250 ต้นครับ
ประมาณ250ต้นนะครับให้พี่บ่าวนะครับเล่าถึงปัญหาของเดิมครับปาล์มเป็นยังไงบ้างครับในไร่ของเราครับ
คือปาล์มก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาใช้ผลิตภัณฑ์ของ 4T นะครับก็คือ ทลายเล็กน้ำหนักน้อยนะครับแล้วก็มันจะมีขนเม่นเยอะนะครับแต่พอหลังจากที่เริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ของ 4T นะครับ มันจะตั้งแต่เดือนมกราคมต้นมามันจะ ผลผลิตมันจะใหญ่ทลายใหญ่แล้วก็น้ำหนักดีครับผลเม่นจะไม่ค่อยมีครับ
อ๋อถือว่าเป็น ตัวได้มาแล้วรู้สึกว่ามันประทับใจมากขึ้นเนาะแล้วก็แล้วตัวต้นทุนหรือปุ๋ยยาเป็นยังไงบ้างครับพี่เบาหลังจากการใช้ไปละ
คือตั้งแต่ ต้นปีมาปุ๋ย ยังไม่ได้ใช้เลยใช้แต่ผลิตภัณฑ์ของ 4T มาโดยตลอดครับแล้วก็ผลผลิตก็ดีขึ้นประทับใจมากขึ้นครับนั่นแหละ คนที่มารับ จ้างแทงปาล์มให้เขายังชมเลยว่า ลูกใหญ่น้ำหนักดีมากครับไม่เหมือนกับ สวนปาล์มที่อยู่ใกล้ๆของบ่าวครับ
เยี่ยมมากครับยังไงสุดท้ายนี้ให้พี่บ่าวฝากความมั่นใจถึงเกษตรกรที่กำลังตัดสินใจจะเอานำ 4T มาใช้กับตัวปาล์มน้ำมันหน่อยครับ
ครับคือสำหรับตัวบ่าวเองนั้นก็คือประทับใจนะครับ กับผลิตภัณฑ์ 4T ตัวนี้อยากให้เกษตรกร ชาวสวนที่ปลูกปาล์มอยู่นี้หันมาลองมาใช้ 4T ดูครับแล้วก็จะรู้สึกประทับใจเหมือนกับที่บ่าวใช้ครับ
โอเควันนี้ต้องขอบคุณพี่บ่าวมากๆเลยนะครับแล้วก็ฝากพี่น้องเกษตรกรนะครับสำหรับที่ตัดสินใจอยากเอา 4T ไปใช้กับปาล์มน้ำมันช่วงนี้ปาล์มราคาสูงนะครับปุ๋ยก็สูงไปด้วยนะครับยังไงตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยให้เกษตรกรนะครับลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตที่สำคัญนะครับเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับใช้แล้วปลอดภัยแน่นอนวันนี้นะครับผมโค้ชเชนนะครับพี่บ่าวต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ